ส่งสัญญาณให้รัฐบาลปัจจุบันรักษาการให้รู้ว่าพี่น้องสมุทรปราการต้องการพรรคเพื่อไทยค่ะ
ขอเสียงให้กำลังใจดังๆครับแพทองธารชินวัตรครับพี่น้องครับ
พี่น้องอยากได้ไหม อยากได้ไหม เสียงดี ว่าหนี้สินจะหมดไปเมื่อเพื่อไทยเป็นรัฐบาลยกมือ
ท่านอยู่เฉยๆครับเราจะสร้างกระเป๋าตังค์ดิจิทัลมาแล้วจะมีเงินส่วนหนึ่งก้อนหนึ่งเนี่ยซึ่งไม่ใช่500-600 บาทแน่นอนนะครับจะถูกส่งเข้าไปอยู่ในกระเป๋าตังค์ท่านเพราะว่ากระเป๋าตังค์ของท่านน่ะไม่ต้องมีแล้วมันฉีกไปหมดแล้วครับมันพังไปหมดแล้วแต่รัฐบาล8 ปีที่ผ่านมา
เพื่อไทยเคยทำสำเร็จแล้ว วันนี้จะทำอีกต่อไปก็จะทำอีกเพื่อไทยให้ไม่ได้กู้มาให้พี่น้องจะอยู่กับเงินกู้หรือจะอยู่กับเงินสร้าง
ประเทศนี้ มันย่ำแย่เพราะมันมีคำว่า
นายกที่มาจากพี่น้องสมุทรปราการเลือกเตรียมจะเดินไหมคะ เอาไหม เอาปรบมือยืนยันช่วยกันหน่อยค่ะ อันนี้เราปรบมือให้กำลังใจกันนะคะ อีกเสียงหนึ่งบอกว่าเอาปรบมือให้ลุงตู่กลับบ้านไปปรบมือดังๆ
นะฮะคุณแม่รอสักครู่หนึ่งนะฮะ ข้างหลังนะฮะ ถ้าให้คุณแม่ถอยไปแล้วก็เอาป้ายลงอ่ะปรบมือส่งเสียงขอบคุณคุณแม่ด้านหน้าหน่อยครับ
ใช่ค่ะแล้วก็มีพี่น้องหลายคนส่งสัญญาณมาบอกว่า ไม่เอาใช่ไหม ไม่เอาส่งเสียงไป
เอาละครับ
ขอเสียงคนอยากได้แพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีส่งเสียง
ตัวแทนของพี่น้องนะครับทั้ง8เขต8ท่านจังหวัดสมุทรปราการขอเสียงกองเชียร์ทั้ง8เขตดังๆครับพี่น้องครับ ใครมีมือชูมือใครมีป้ายชูป้ายใครมีเสียงส่งเสียง เฮและกรี๊ดดังๆจากสมุทรปราการ
บอกให้พี่น้องหลายๆคนได้รู้ว่าวันนี้เราต้องการรัฐบาลจากพรรคเพื่อไทย
เป็นภาพความยิ่งใหญ่นะครับที่พื้นแผ่นดินสมุทรปราการ บ้านของคนเสื้อแดงบ้านของคนรักประชาธิปไตยบ้านของแฟนคลับเพื่อไทยดังๆ
พี่น้องคะยกมือขึ้นสูงๆปรบมือพร้อมกันดังๆ ปรบมือพร้อมกันสื่อมวลชนจะถ่ายภาพกับท่านแล้วนะคะหนึ่งสองสามเสียงเสียง เสียง
สีแก้ว
มาร่วมกันนะคะและวันนี้เป็นเวทีแรกนะคะเปิดเวทีต้อนรับท่านรัฐมนตรีสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจค่ะ
ท่านอดีตรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินครับพี่น้องครับ
และท่านรัฐมนตรีเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์มาค่ะ
ท่านประธานทิพย์ดร.สุทินคลังแสงครับพี่น้องครับ และ เสียงปรบมือให้กำลังใจ
ผมนี่แหละพบกับพวกเรา ตรีชฎาศรีธาดาพี่น้องครับ อีกคนหนึ่ง นักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ และก็พี่น้อง
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวก็ได้ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องครับขอให้คิดถึงบทเรียนที่ผ่านมา ถ้าเราเลือกแบ่งเป็นสองพรรค เลือกทั้งคนทั้งพรรคจะได้ไหมพี่น้อง ได้ไหมครับ ได้ พวกเรา มีจุดยืน ที่ใช้ในคนไหนรับพี่น้องจะทำยังไง เลือกไหม เลือกไหม เงินเอาไหม
ครับสวัสดีครับ ผมสุทินคลังแสงนะครับ ฉายแสงแล้วก็จะได้รู้ว่าเอาแสงมาจากไหนอยู่ที่นี่คลังแสงเนี่ย แล้ววันนี้คลังแสงมาพบกับใครรู้ไหมครับ มาพบกับสงครามเป็นเรื่องเลยนะวันนี้ สงคราม
เราเลือกเหมือนกันแบบนั้นได้ไหมคะเราเลือกเพื่อไทยทั้งคนทั้งพรรคให้แลนด์สไลด์ทั้งประเทศได้ไหมคะ ขอแลนด์สไลด์ที่สมุทรปราการอีกครั้งได้ไหมคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ สิ่งที่ชาวต่างชาติเข้ามาเต็มไปหมด พอเข้ามาแล้วก็เกิดเงินสะพัดมากมายให้กับพี่น้องเกิดอาชีพใหม่ๆ อะไรนะคะ ขอบคุณค่ะเขาบอกว่าเป็นโปรเจกต์ที่ยาวนานมากนะคะแต่ก็มาสำเร็จที่รัฐบาลไทยรักไทยค่ะนอกจากนั้นค่ะพี่น้องในเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำ ตอนสมัยนายกยิ่งลักษณ์ รัฐบาลของเพื่อไทยก็ทำสำเร็จแล้วสมุทรปราการก็เป็นหนึ่ง ใน7จังหวัดนำร่อง ชาวสมุทรปราการยังจำกันได้ไหมคะใครจำได้ขอเสียงหน่อย พี่น้องคะเราทราบดีนะคะในเรื่องของค่าแรงว่ามันมีปัญหาอย่างมากใครเคยได้ยินนโยบาย600 บาทค่าแรงขั้นต่ำของพรรคเพื่อไทยยกมือ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวปากน้ำชาวสมุทรปราการทุกท่านนะคะ วันนี้ดีใจอย่างมากที่ได้มาเจอพี่น้องด้วยตัวเองค่ะ พูดแบบนี้ทุกเวที เพราะว่าลุ้นมากว่าเวทีไหนที่ไปไม่ไหว แต่ว่าก็ขอส่งใจไปนะคะ ดีใจมากๆที่ได้มาที่นี่ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ ถึงร่างกายจะ 50-50 แต่ใจเกินร้อยแน่นอน พี่น้องสมุทรปราการพร้อมจะเชียร์พรรคเพื่อไทยไหมคะ พร้อมเลือกทั้ง 8 เขตไหมคะ พร้อมแลนด์สไลด์อีกครั้งที่สมุทรปราการไหมคะ ขอบพระคุณอย่างมากเลยค่ะ มีกำลังใจขึ้นเยอะค่ะ พี่น้องคะ มาวันนี้นะคะจำได้ไหมคะ สมัยไทยรักไทยค่ะ ตอนคุณพ่อเป็นนายกนะคะ คุณพ่อก็มาคุมไซต์ก่อสร้างในเรื่องของทำสนามบินสุวรรณภูมิเองจำได้ไหมไหนใครจำได้ยกมือ โอ้โหจำได้นะคะ แล้วหลัง